วันนี้วันที่แปดกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ ขณะนี้เวลา สองทุ่มเศษๆ วันนี้จะไหว้พระก่อนนอน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สวดบทเจริญคุณก่อน สวดมนต์สวดคาถา กล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า สวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ สวดคาถาอาคารวัตสูตร สวดคาถาอายุยืน สวดคาถาพระชินบัญชร สวดคาถาวันทราย สวดบทเมตตา นั่งจิตตภาวนา แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมอนุวานมัสการเมแข่งมือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้ว ข้าพเจ้าจะขอประนมนมัสการไหว้ ข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญถึงคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิ์ศพสามสิบแปด คุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่ คุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระกรรมฐานแปดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระธรณียี่สิบเอ็ด คุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอักษรสี่คุณอักขระสามสิบสาม คุณนิสวาสคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณดวงแก้วทั้งสามประการ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณปัญญาญาณคุณพระโสดาสกินาคา คุณพระอรหันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นเก้า คุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณเนกขัมบารมีคุณปัญญาบารมีคุณวิยะบารมีคุณขันติบารมีคุณสัจจะบารมี คุณอธิษฐานบารมีคุณเมตตาบารมีคุณอุเบกขาบารมี คุณพระคาถาระยันตกุฎพิสมรปัจเจรมงคล คุณพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระอรหันตาเจ้า คุณพระไตรปิฎกทั้งภายนอกและภายใน คุณพระฤาษีนาวอคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีบรมโกศคุณพระฤาษีวสุนคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมานั่งเป็นประธานข้าพเจ้าจะขอสวดมนต์ทำการมงคลสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิวัน คุณเทวดาคุณังคุณพระราชาคุณังคุณครูอุปัชฌาย์อาริยคุณังคุณมารดาคุณังคุณบิดาคุณัง คุณพระเสื้อเมืองทรงเมืองคุณพระหลักเมืองอาเรืองฤทธิ์ทั้งคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระเกศเก้าคุณพระราหูเพชรสิบสอง ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมาช่วยข้าพเจ้าในวันนี้ ขอให้ประสิทธิแก่ตัวของข้าพเจ้าสิทธิกุกิตังสิทธิการิยังสิทธิตถาคโตสิทธิเตโสชโยสิทธินิจังสิทธิกัมมังขอให้ประสิทธิเม พุทธังปัสสะสิงหาวาจังธัมมังปัสสะสิงหาวาจังสังฆังปัสสะสิงหาวาจัง พุทธังสังสะธัมมังสังสะสังฆังสังสะพุทธังสัมระธัมมังสัมระสังฆังสัมระ พุทธังนักกันตังธัมมังนักกันตังสังฆังนักกันตังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จประโยชน์นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธติปิโสภะคะวะเวชชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสุขโตอิติปิโสภะคะวะโรกวิโตติปิโสภะคะวะอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภะคะวะสัทธาเทวมโนสานังติปิโสภะคะวะพุทโธติปิโสภะคะวะภะคะวะติ พุทธคุณวะโคปะทะโม อิติปิโสภะคะวะอภินิหารปรเมสัมมโนติปิโสวะอุรารัสสะสยปรเมสัมมโนติปิโสวะปานิธานะปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะมหากรุณาปรเมสัมมโนติปิโสวายานะปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะปายโยคะปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะยุติปรเมสัมมโนติปิโสวสุติปรเมสัมมโนติปิโสวะคาภะโอกันติปรเมสัมมโนอิติปิโสภะคะวะคาภะติติปรเมสัมปันโนอภินิหารวะโคทุติโยอิติปิโสภะคะวะคาภะวุฒานะปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะคาภะมระวิระหิตะปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะอุตตมะสาติปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะ คติปรเมสัมมโนติปิโสวะอภิรูปาปรเมสัมมโนติปิโสวะสุวรรณะปรเมสัมมโนติปิโสวะวหาสิริปรเมสัมมโนติปิโสวะอาโรหะปรเมสัมมโนติปิโสภะคะวะปรินามะปรเมสัมมโนติปิโสวะสุนิฏฐปรเมสัมปันโนภะพะพุทธานวะโคตติโยอิติปิโสภวะภิสัมโพธิปรเมสัมมโนติปิโสวะสีระคันธะปรเมสัมมโนติปิโสวะสมาธิคันธะปรเมสัมมโนติปิโสวะ ปัญญาขันธะปรเมสัมมโนติปิโสภควาทวติงสามหาปุริสรคณะปรเมสัมปันโนอภิสัมโพธิวะโคจตุโถ อิติปิโสวะมหาปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสวะปุถุปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสภควาหาสวันปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสสวนะปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสวติกะปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสปัญจจักขุปรเมสัมมโนติปิโสภควาอัฏฐารสพุทธกระปรเมสัมปันโน มหาปัญญาวโคปัญจโม อิติปิโสวาทานะปรเมสัมมโนติปิโสศีระปรเมสัมมโนติปิโสเนคขมะปรเมสัมมโนติปิโสปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสภวาวิริยะปรเมสัมมโนติปิโสขันติปรเมสัมมโนติปิโสวสัจจะปรเมสัมมโนติปิโสอธิฐานะปรเมสัมมโนติปิโสภวาเมตตาปรเมสัมมโนติปิโสเปียขาปรเมสัมปันโนปรเมวะโคสัทโธอิติปิโสวัฏฐสะปรเมสัมมโนติปิโสทัสสะอุปปรเมสัมมโนติปิโสภวาทัสสะปรมัตถปรเมสัมมโนติปิโสสมาติงสะปรเมสัมมโนติปิโสภควาตังตังสานาสานังคาปรเมสัมมโนติปิโสอภิญญาณปรเมสัมมโนติปิโสวาสติปรเมสัมมโนติปิโสสมาธิปรเมสัมมโนติปิโสภควาวิมุตติปรเมสัมมโนติปิโสภควาวิมุตติญาณปรเมสัมมโนติปิโสภควาวิมุตติญาณทัสสนะปรเมสัมปันโนทัสสะปรเมวะโคสัตตโมอิติปิโสวะป อิติปิโสวาวิชาจนะวิปัสสนาปรเมสัมมโนติปิโสวะมโนมยิทธิวิชาปรเมสัมมโนติปิโสวะอิทธิวิชาปรเมสัมมโนติปิโสวะทิพาโสตวิชาปรเมสัมมโนติปิโสภควาปรจิตตวิชาปรเมสัมมโนติปิโสบุพเพนิวาสานุสติวิชาปรเมสัมมโนติปิโสวะทิพาจักขุวิชาปรเมสัมมโนติปิโสวะจรณะวิชาปรเมสัมมโนติปิโสจรณะธรรมวิชาปรเมสัมมโนติปิโสภวาอนุปุพพวิหารปรเมสัมปันโนวิชาวโคอัตถโมอิติปิโสปริญญาปรเมสัมมโนติปิโสปหานะปรเมสัมมโนติปิโสวะสัสสิกิริยาปรเมสัมมโนติปิโสภควาภาวนาปรเมสัมมโนติปิโสวะจตุธรรมสัจจะปรเมสัมมโนติปิโสภวาปฏิสัมภิทายนะปรเมสัมปันโนปริญญาวโค นาวโมอิติปิโสวะโพธิปักขิยธรรมะปรเมสัมมโนติปิโสสติปัฏฐานะปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสสัมมัปปทานะปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสวะอิทธิปาทาปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสวะอินทรียปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสภระปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสโพสังฆปัญญาปรเมสัมมโนติปิโสพระอัฏฐังคิกามคาธรรมะปรเมสัมมโนติปิโสภความหาปุริสสิกิยาปรเมสัมมโนติปิโสวะอนาวรญาณโมกขปรเมสัมมโนติปิโสภควาอรหัตตภรมุตติปรเมสัมปันโนโพธิปักขิยวะโคทัสสะโมอิติปิโสวัฏฐสะภรญาณปรเมสัมมโนติปิโสวัฏฐานาฐานาญาณปรเมสัมมโนติปิโสภควาวิปากายานะปรเมสัมมโนติปิโสภควาสัพพทาคามินิปฏิปทาปรเมสัมมโนติปิโสวานานาธาตุญาณปรเมสัมมโนติปิโสสัตตานังนานาวิมุตติกญาณปรเมสัมมโนติปิโสภวาอินทรียปโรปริยติปรเมสัมมโนติปิโสภวานิโรธาวุฒานะ ปรเมสัมมโน นิโรธาวุฒานาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาบุเวนิวาสานุสติญาณปรมิสัมมโนติปิโสวจตุปปาตญาณ ปรมิสัมมโนติปิโสภควาอาสวะขยญาณปรมิสัมปันโนทัสสะภละญาณวัคโคเอกาทัสสะโมอิติปิโสวโกติสหัสสานังปะโกติสหัสสานังหัตถินังภระทละปรมิสัมมโนติปิโสปุริสโกติทัสสะสหัสสานังหัตถินังภระทาราปรมิสัมมโนติปิโสปัญจจักขุญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควายมกายานะปรมิสัมมโนติปิโสวสีรคุณะปรมิสัมมโนติปิโสภควาคุณะปรมิสมาปฏิปรมิสัมปันโนกายภรวะโคทาวาทัสสะโมอิติปิโสภควาธรรมะภระปรมิสัมมโนติปิโสธรรมะภรญาณปรมิสัมมโนติปิโสภระปรมิสัมมโนติปิโสภระญาณปรมิสัมมโนติปิโสปุริสปรมิสัมมโนติปิโสอตุลยะปรมิสัมมโนติปิโสภควาญาณปรมิสัมมโนติปิโสวะอุสาหะปรมิสัมมโนติปิโสภควาคาเวสีญาณปรมิสัมปันโนธรรมะภรวะโคเตระสาโมอิติปิโสวะจริยาปรมิสัมมโนติปิโสจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสวโรกัตถจริยาปรมิสัมมโนติปิโสวโรกัตถจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวายาตถจริยาปรมิสัมมโนติปิโสภวายาตถจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาพุทธจริยาปรมิสัมมโนติปิโสพุทธจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสวติวิทจริยาปรมิสัมมโนติปิโสวติวิทจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาปรมิอุปปรมิปรมัตถปรมิสัมปันโนจริยาวโคจตุทัสสโมอิติปิโสภะปัญจุปาทานะขันเทสุอนิจจ อนิจจลักขณะปรมิสัมมโนติปิโสภะปัญจุปาทานะขันเทสุทุกขะลักขณะปรมิสัมมโนติปิโสปัญจุปาทานะขันเทสุอนัตตลักขณะปรมิสัมมโนติปิโสภควาอายะเตเนสุติลักขณะญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาอัฏฐารสาตาตูสุติลักขณะญาณ ปรมิสัมมโนติปิโสภควาวิปริณามลักษณะปรมิสัมปันโนลักษณะวะโคปันนรสโมอิติปิโสวะคตถานะปรมิสัมมโนติปิโสวะคตถานาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาสีตาปรมิสัมมโนติปิโสภควาวาสีตายานะปรมิสัมมโนติปิโสวสิกขาปรมิสัมมโนติปิโสวสิกขาญาณ ปรมิสัมมโนติปิโสวสังวรปรมิสัมมโนติปิโสวสังวรญาณปรมิสัมปันโนคตถานวะโคโสระสโม อิติปิโสวะพุทธปเวนิปรมิสัมมโนติปิโสพุทธปเวนิญาณปรมิสัมมโนติปิโสวยมกปฏิหาริยะปรมิสัมมโนติปิโสวยมกปฏิหาริยญาณปรมิสัมมโนติปิโสจตุพมวิหาระปรมิสัมมโนติปิโสภวะอนาวรญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวะอปริยันตญาณปรมิสัมมโนติปิโสวะสัพพัญญุตญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวะจตุวิสติโกติสัตตวชิระญาณปรมิสัมปันโน ภาเวนิวัคโคสัตตารสโม อธิอุณหิสาวิสโยธัมโมโรเกอนุตตโรสัพพะสัตตาหิตตายะตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัสเสราสทันเทมนุสเสหิภาวะเกพยัคเคนาเกวิเสภูเตอาการมาระเนนวาสัพพสมาปรณามโตทเปตวาการมาเรตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสาธาสุทธาสีรังสมาทายะธัมมังสุจาริตังเจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสาธา ปิขีตังจินติตังภูสังธารนังวาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ เมตตายะภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาราธายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุสตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตตริงอปติวิชันโตพระมโรกุปะโกโหติเมตตายภิกขเวเจโตมิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุริกตายะญาณิกตายวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมาราธายะอิเมเอกาทสานิสังฆาปฏิกังคาติอิธามโวจะภะคะวะอาตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ พุทธกาโมละเพปุตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยนะเวทนังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสวรโนวรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสยาสนากตาพุทธาเสตวามาลังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเยปวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอสิวิตตินายกาสเพปฏิติตามหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตพุทโธขโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุเรสภาคุณากโร หาทะเยเมอรุรุทโธสารีปุโตจตเกเนคนทัญโยปิธิภาคสมิงมุขาโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหังอาสุงนันทราหุโลกัสสโปจมหานโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิธิภากัสมิงสุริยพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตโมนิปุงคโว กุมรกัตโปเถโรมเหสีจิตวัตโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสิคุณากโรปุณโณอังคุริมารุจักบุรินทสิวรีเถระปัญจอิเมชาตานาราเตติระกามามะเสสาสิติมหาเทราวิสิตาสิ เสสาสิติมหาเทราวิสิตาชินสาวกายเอเตสีติมหาเทราสิตวันโตสิโนรสาสรันตาสิระเตเสนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักเนเมตตสุกังทัสขังปตโตอาสิวาเมอังคุริมาระกัง ขันธโมลปริตัญจตนาติยสุตตกังอากาสีนอสิเสสาปาการสันติตาทีนานานาวรหังสุตตาสัตตปาการรังคตาวัตตปิตาสิสารสาตาภายรัสตุปัตถวาอาเสสาวเดยังตุนันตสินะเตสะสาวสโตเมจิตนัสสทาสัมพุทธปัญเชเรชินะปัญชรามัสสัมหิวิหารันตังมหิตเรตถาปะเลนตุมังอเปเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุโตสระโคสินานุภาวนสิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะจิตริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตปันตรายโยสัทธมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเรติ อิมาสมิงราชาเสมนาเขเตสมันตาสัตโยสนะสัตตสหัสสานิพุทธาสารปริเขเตระขันตุสุระขันตุอิมาสมิงราชาเสมนาเขเตสมันตาสัตโยสนะสัตตสหัสสานิธัมมาสารปริเขเตระขันตุสุระขันตุอิมาสมิงราชาเสมนาเขเตสมันตาสัตโยสนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธาสารปริเขเตระขันตุสุระขันตุอิมัสมิงราชาเสมนาเขเตสมันตาสัตโยสนะสัตตสหัสสานิสังฆาสารปริเขเตระขันตุสุระขันตุ ยันทุนิมิตังอวังครันจโยจามานาโปสกุณสัสสโทปะปะกะโหทุสุปินังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวังครันจโยจามานาโปสกุณสัสสโทปะปะกะโหทุสุปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอมังครันจโยจามนาโปสกุณสัสสโทปะปะกะโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมน ตุ สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ ขอจงอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน อาพยาปัชชาหุนตุ ขอจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิคาหุนตุ จงพากันอยู่เป็นสุข อย่ามีทุกข์เลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ